มิสแกรน สารคาม
แล้วมั้ง
เคก้อปชาแนลสวัสดีจ้ามันนี้สิพาไปเที่ยวเกาะล้าน นัดเจอกันกับอันช่องสองยายชาแนลแล้วก็ครอบครัวพาแซ่บค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ถ้าขึ้นเรือโดยสารสามสิบคนละสามสิบบาทจ้า
มากันกี่คน
เยอะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด มาฉลองหนึ่งพัน sub กันนะคะปะ
คนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ็ดเจ็ดคน
ขึ้นข้างบน ไปไปไป
เอาเข้าไป
ใส่ชูชีพด้วยนะครับ
เอาบักสี
ถ้าเรือโดยสารที่จะไปเกาะล้านอยู่ที่สามคนละสามสิบบาทนะคะ เราจะใช้เวลากี่นาทีเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มากี่ชีวิตครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเจ็ดคนค่ะวันนี้
ฮอดแล้วจ้า
ไปก่อน
ถึงเกาะล้านแล้วจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะล้านกันแล้วนะคะ เรานั่งเรือเร็วมาค่ะเอ้ยเรือเรือโดยสารมาใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ ค่าโดยสารอยู่ที่สี่ไอ้สามสิบบาทเด้อค่ะเด้อวันนี้เคก๊อป มาฉลองหนึ่งพันซับที่เกาะล้านนะคะ มาตกปลาชิวๆค่ะ อันนี้บ่าวเคกำลังตกปลา
น้ำ
สวัสดีครับพรบาวเคคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
มาตกปลา
เมื่อนี้พาเมียมาฉลองพันซับอยู่เกาะล้านมาตกปลาทะเล
ได้แล้ว
นี่หน้าได้เราต้นหนึ่ง
ปลายังไง
ปลาอะไรก็เอาไว้ก่อนค่ะบรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะเลิศเลิศพุ่น น้ำใสกิ๊ก ใสมากใครจะมาเที่ยวทะเลก็แนะนำให้มาเที่ยว ที่เกาะล้านนะคะคุณครอบครัวพาแซบกับสองยายชาแนลนั่งอยู่รออยู่ในร่มเอ๊ะกำลังเยอะแล้วสิได้บอกค่ะเออได้อีกแล้วจ้า ใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่เบิ้ง บ่าวเคได้ปลาอีกแล้วพี่น้องดิ่มลงไปบ่พอหานาทีได้อีกแล้วค่ะเลิศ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 
อะไรเนี่ย ข้างกะเพรา รุ่นเดียวกันเลย
ได้อีกแล้วจ้ายั่วยั่วมาตกปลาที่เกาะล้านฉลองหนึ่งพันซับกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ครอบครัวพาแซบก็มาสองยายชาแนลก็มาค่ะนัดมาด้วยกันหมดเลยค่ะมาฉลองให้เคก๊อฟนะคะ
เอาไปใกล้ๆกันนะนั่นเห็นไหม
เฮ้ยปลาน้อย
พี่น้องเอ๋ยย้อนลงไปบ่พอหานาที
เดียวกันรุ่นเดียวกัน
มาอีกแล้วบ่าวเคหมานคักหมานคัก
อยู่เป็นฝูงเลยปลาวะ
รุ่นเดียวกัน
เออนี่นี่นี่
อันนี้ไอ้ก๊อตเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้เผาเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไอ้ ไม่ใช่ อันนี้มันไอ้นี่นกกระลิง
ดูค่ะพี่น้องยั่วๆ
หลังจากตกปลาได้แล้ว
ไหนลบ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 โอ้ยมาวนกวนอะไรตรงนี้เนี่ย
สิย่างกินกระตำมะฮุ่ง
อุ่นจ้าทะลงทะเลย่างกินอยู่ทะเลเลยนะค่ะนี่
รอบเที่ยง
มามา
ก่อเตาเรียบร้อย
สองตัวเลยเลยเหรอลูก
สาวกอบเตรียมเตาเตรียมอย่างมาพร้อมเด้อค่ะ อย่ามาตอนกินน้ำกันเด้อพี่น้องไม่กินข้าวปลาน้ำกัน นี่จ้าหลังจากที่เราได้ปลามาแล้วเราก็จะมาย่าง มาใส่ชีวิตติดก่อนหนึ่งมือมาฉลองพันซับกันยุคก่อแบบทรหดอดทนค่ะพี่น้องค่ะนี่ เตาสาวกอบเอามาจากบ้านเด้อค่ะเตรียมมาพร้อม ย่างเสร็จ
บอกเขาด้วยนะ แต่มันเป็นบางหาดนะที่ว่า
ย่างเสร็จก็จะมากินกับส้มตำนะคะนี่ขาดไม่ได้เลยทีเด็ดคือส้มตำค่ะ
มันเป็นบางหาดด้วยจ้ะพี่น้อง ที่เขาจะให้เผาป่าเผาหยังบ่แม่นว่าย่างได้ทุกหาดเลยค่ะ
เต้นสาวกอบมือนี่สาวกอบมาหาตายายเด้อพี่น้องถ้าอยากมาก็มาหาตายาย เอาเต่าม้ายางมาผีมาทั้งโขดหินทั้งผี
เธอรับหน่อยกระดาษ
มันสิย่างได้
เฮ้ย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 
คุณเสียงสองยายชาแนล
สวัสดีค่ะ มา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 กินส้มตำ
อันนี้ครอบครัวพาแซบพามาฉลองหนึ่งพันซับที่ คุณพ่อแดกพ่อบ้าน เราเคกับนากำลังย่างปลา พูดเหลียวออกไปพูดก็เป็นทะเลนะค่ะพี่น้องปฏิวัติมโนแถวใช่ปะ
เออผ้าอยู่ไหนอะ
คุณ
เอาเขาบายบายกับบ่
ผ้าอยู่นี่
นี่เด้ผ่า
เอาเคกอบเอา
เอามาดิ
เค เบาเค
สวัสดีครับ มากินย่างปลา
จะห่อนี่ของกูเนี่ยผ้า
ฝุ่นเบาเคภูมิใจหลายพี่น้อง
ไหนอ่ะ
เมื่อนี้เพิ่นตกปลาหมานหลายเพิ่นดีใจ
ไหนละผ้า เอาผ้ามาให้แม่ดิ
คุณทะเล
โยนมา โยนมาโยนมา
พี่น้อง
มาจ้าบัดนี้ย่างเสร็จแล้วเฮากินค่ะนี่ ใหม่ๆสดๆจากทะเลเลยนะคะเอาอันนี้ก็ดำแท้นี่กาบินความบ่นี่
อืม บ่บินความดอกเจ
หวานๆจ่วยๆเลยพี่น้องแผนกย่างก็ย่างไปได้จ้าพุ่น
นะ
พุ่นทะเลเลิศๆสดๆแผนกกินก็กินไป
อืม
เอาหินมานั่งน่ะเอาก้อนหินมานั่ง
ขอบคุณสำหรับหนึ่งพันซับนะคะเดี๋ยวก๊อฟจะเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งคลิปไร้สาระออกมาให้เบิ่งพร้อม
เอานั่ง
ถ้าแต่คนว่ามาคลิป นี่เฮ็ดบ้าๆบอๆไปเนาะค่ะพี่น้อง
ระวังระวัง
เบิ่งจ้าแผนกกินก็กินไปแผนกไปตกก็ไปตกมาใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สดๆจากทะเลสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะดูดูเล
สด มาเด้อมาเด้อมาหาเค้กก่อน
ิศๆมามามาหาเค้กกับ มาหาขอบคุณป้าแสบมาหาสองยายชาแนลที่พากันมามีตติ้งมาฉลอง
พามาตก
พามาตกปงตกป่าเด้อค่ะ
มาเด้อจ้าแฟนคลับเค้กกอบแฟนคลับ อันครอบครัวพาแสบแฟนคลับ อัน
สองยาย
สองยายชาแนล ถ้าผู้ใดมาหา inbox มาหาเค้กกอบก็ได้จ้า
ดูสองยายหน่อยดูสองยายหน่อย
เดี๋ยวสิพามามวนมวนน้ำกันแบบนี้
อ๋อ
ดูสองยายหน่อย
เลยจ้า
อ่ะอ่ะสองยาย
สวัสดีค่ะ
ห่วยสวัสดียังไรแล้วโอเค
สองยาย
วันนี้ย้ายสองย้ายมา meeting ทะเลค่ะส้มตำเห็นบ่ค่ะนู้ยกับป่าย่างแซ
ส้มตำก็ ฟาดเรียบ
หมด่แล้วพี่น้องหมดแล้วหมดแล้ว
บแซ่บค่ะ
ปลา
หมดแล้ว
อันนี้ครกที่สองค่ะ
ก็เหลือแต่กา
นางเอก
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฟาดเรียบเลย
กด subscribe ให้ทั้งสามช่องด้วยนะคะ
ใคร
love love ค่ะ จังไหนวะพี่จะได้พี่น้องพี่บอก <laughs> กูเฮ็ดบ่
อืม
โอเค
เป็น love love
พอ
เอายัง อ่ะ มิสแกรน สารคาม หมายเลขเก้า ปฏิรอบความสามารถพิเศษ ต่อไป กลับไปถ่ายขวดเดียวแล้วพอแล้ว
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
มาเด้อควรเลยเมื่อบ้านต้องกันเด้อ
เรามาเที่ยวเรามากินเราต้องเก็บ
จะเป็นเขาพามาทรกรรมทรมานเหรอ
ขยะกลับให้หมดนะคะ มิสแกรนด์สารคามก็แบบว่า ต้องเก็บขยะกลับให้หมดค่ะ
สองยายชาแนลกับแบกน้ำกลับบ้านนะคะ
ขอบคุณพระแสบเดย์ยุใส่
อยู่พี่ค่ะกำลัง ไม่ไรค่ะ
เอาเตาเตาเตา
เตาเตาอันเดี๋ยวอันหน้าเราจัดการ
บอกเจ้าที่เจ้าทางพระเขา
กลับบ้านกลับ
เอออย่าลืมบอกเพิ่น
ซองก่อน
สุดบอกให้
เอา
ขยะแล้วค่ะ
เบื้องหลังมิดแก
โบกมือหน่อยเร็ว
เอาเมื่อใดบอก
<laughs>